สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับชาวราศีตุลท่านใดที่เกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมหรือ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและจะบอกด้วยนะคะว่าท่านจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างในช่วงระยะเวลานี้บอกนิดนึงค่ะช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีข่าวดีเกิดขึ้นแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้ดวงการงานของชาวราศีตุลเปิดงานมีความคืบหน้าและสามารถคาดหวังได้ค่ะ และหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษท่านทำได้นะคะและขอให้ท่านนั้นเร่งลงมือทำทำให้เต็มที่เพราะว่าโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จนั้นมีสูงมากๆบางท่านก็จะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปหากท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามานะคะถือว่าเป็นช่วงที่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านนั้นจะเพิ่มขึ้นค่ะท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลามีเรื่องให้ทำทั้งวันข้อดีนะคะช่วงนี้ท่านยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งเหนื่อยยิ่งดีค่ะจะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีอย่างเด็ดขาดช่วงนี้จะมีงานให้ท่าน ช่วงนี้จะมีงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำเข้ามานะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบเป็นงานยากงานหินแต่ท่านทำได้ ช่วงนี้หากมีงานใหม่ๆเข้ามาหรือแม้แต่มีงานเร่งงานแทรกงานด่วนเข้ามา มีงานด่วนๆเข้ามาท่านจะเป็นคนแรกๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานมักจะนึกถึงและท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดมีดวงได้แก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด ไม่แปลกค่ะเพราะช่วงนี้ท่านทำงานดีผลงานโดดเด่นใครๆก็นึกถึงและที่สำคัญจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อหรือพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นสำหรับบางท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางค่ะเพราะท่านเดินทางเพื่อไปติดต่องานหรือว่าพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์นั่นเองนะคะช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างยุ่งเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะหากท่านมีงานในมือ โดยเฉพาะงานที่สำคัญ เร่งทำให้เสร็จไวๆ อย่าคิดว่าไม่มีงานเพิ่ม อย่าได้ประมาทงานโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะงานที่ท่านคาดไม่ถึง งานแทรกงานเร่งงานด่วนมีมาแน่นอน เตรียมตัวรับมือกับงานเหล่านี้ได้เลยนะคะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานรับเหมา service ช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ และงานจะมาในลักษณะของการที่ว่ามีการกำหนดเวลาในการทำมาแบบเร่งๆด่วนๆนั่นเองค่ะ ช่วงนี้งานรัดตัวข้อดี ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ งานไหนที่ท่านพอจะขอความร่วมมือจากใครได้ให้เอ่ยปากนะคะ อย่าเหนื่อยคนเดียวแบ่งงานให้คนอื่นช่วยทำ ท่านจะได้ไม่ยุ่งมากจนเกินไป ตัวท่านเองก็จะได้หันไปทำงานอื่นด้วย เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ช่วงนี้คนบางคนจะทำให้ท่านอึดอัดโมโห ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงาน ระวังศัตรูจะกลั่นแกล้งรังแก มีคนแทงข้างหลัง นินทาลับหลัง มีคนอ่า หาทางรีเครดิต ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ มีคนใส่ร้ายป้ายสี จะทำอะไรต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านไม่น่าวิตกกังวลใจนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเงินให้ใช้จ่าย อยากจะซื้ออะไรให้กับตัวเองท่านก็จะได้ซื้อ ไม่ถึงขั้นต้องนั่งเครียดหรือว่าต้องวิตกกังวลใจ เป็นช่วงที่ท่านจะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้ และเป็นช่วงที่ท่านอยากกินได้กิน อยากจะซื้อ ท่านก็จะได้ซื้อ อยากจะไปไหนท่านก็จะได้ไป อยากจะซื้ออะไรให้กับใครเป็นพิเศษท่านก็จะได้ซื้อ ช่วงนี้รายรับของชาวราศีตุลจะเพิ่มขึ้นค่ะ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษหรือว่าได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ และจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะคะ ส่วนภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้นะคะ หลักๆจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่น มีสิ่งของภายในบ้าน ชำรุดพังเสียหาย บางอย่างซ่อมไม่ได้ หรือว่าแตกหัก ท่านก็ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน หรืออยู่ๆก็รถเสีย หรือไม่ก็อยู่ๆก็มีรอยขีดข่วนชนนั่นชนนี่ ต้องเปลี่ยนตรงนั้นต้องซ่อมตรงนี้ รายจ่ายที่เกี่ยวกับรถและการเดินทางจะเพิ่มขึ้น จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา และมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยนะคะ บางท่านหมดเงินไปกับงานค่ะ เช่นลงทุนหรือว่านำเงินไปต่อยอด หรือซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม หากทำมาค้าขายก็อาจจะเป็นการซื้อสินค้าเพิ่มสต็อกสินค้า ข้อดีรายจ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้ ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ เพราะรายรับของท่านเพิ่มขึ้น การงานและการเงินของชาวราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนั่นเองค่ะ หากการเงินของท่านติดขัดท่านจะแก้ไขได้ มีทางแก้ทางออกเสมอนะคะสำหรับเรื่องของการเงิน จะไม่มีคำว่าทางตันและอับจนหนทาง หากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหน ถ้าท่านตั้งใจทำท่านจะทำสำเร็จนะคะ ค้าขายค่ะ ก็ขายดีมีโอกาสได้กำไรพิเศษ ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า เป็นช่วงที่เหนื่อยกับการทำงาน แต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่านะคะ รายรับเพิ่มขึ้น ท่านจะมีโชค มีลาภ มีข่าวดีเกิดขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง เงินกำลังจะขาดมือท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้นะคะ ขอเตือนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาดค่ะ ระวังเขาจะไม่ทำตามคำพูด เพราะว่าโอกาสสูงมากๆที่เขาจะไม่คืนเงิน ถึงเขาคืนเขาก็คืนไม่ครบ หรือคืนไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่เขาได้นัดหมายกับท่านเอาไว้ ขอให้ท่านช่วยเหลือคนอย่างมีสตินะคะ ช่วยด้วยเหตุด้วยผล จงช่วยเพราะเขาเป็นคนดีค่ะ เพราะช่วงนี้คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านมีแน่นอน แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ ถามว่าชาวราศีตุลสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีน้อยมากๆ และไม่ได้มีกันทุกคนด้วยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอม อยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตา หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกใจอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ และขอเตือนนะคะ หากท่านไม่ชอบใครอย่าไปพูดล้อเล่นกับเขานะคะ ระวังเขาจะหาว่าท่านกำลังจีบเขาอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าราบรื่น รักกันดีค่ะ เป็นที่พึ่งให้กันและกันได้นะคะ บรรยากาศภายในครอบครัวหรือว่าในครัวเรือนถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา หากท่านติดขัดมีปัญหาให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ หรือว่าขอคำปรึกษากับคู่ครองนะคะ คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ คู่ครองจะเป็นคนที่หูหาเรื่องนิดนึง และที่สำคัญขี้น้อยใจ ระวังจะงอนกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องเล็กๆน้อยๆก็งอนกันได้นะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงระยะเวลานี้ความเครียดสะสม เพราะว่าท่านใช้ความคิดเยอะ ปวดหัวบ่อย มึนๆงงๆ ระวังความดันกำเริบ และให้ระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหาร ระวังป่วยเพราะการรับประทานอาหารนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบรับประทานอาหารรสจัด และอาหารสุกๆดิบๆ ให้ท่านเลือกร้านที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ถูกสุขลักษณะนิดนึงนะคะ ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ถูกสุขอนามัยขออภัยนะคะ พูดผิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นอันว่าเลือกร้านที่สะอาดแล้วกันนะ เอาละค่ะ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ ทำงานหนักพักผ่อนน้อย ผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ และผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ให้ท่านนั้นแคล้วคลาดและปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ท่านพบเจอแต่คนดี สวัสดีค่ะ